สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC ยายติ๋วเด้อค่ะเด้อจ้าขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาให้นะคะจ้า ขอกำลังใจ love ขึ้นนะคะ <laughs> มาค่ะมาไอ้ love ขึ้นมันบ่มีผลอีหยังดอกจ้า love ขึ้น love ลง แต่ว่าเฮาก็อยากเห็นซื่อๆว่าโอ้ หมู่เฮาเข้ามาหลายปานใดละเนี่ยก่อนอื่นก็กินขนมเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะขนมจ้ะจ้ะ ยายก็ขอฝาก โรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เอายานี่มอบให้แกะดำที่มาเยี่ยมบ้านยายติ๋วนะคะยายติ๋วขอฝากไปด้วยนะคะโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์เข็นเล่นลองหยังขอฝากไปกับแกะดำนะคะจ้ะฝากไปเลยค่ะ เบาหวานเส้นเลือดตีบในสมองจ้าความดัน ไขมันยกให้แกะดำหมดเลยนะคะ เข้ามารับเอาเลยค่ะ เข้ามาเยอะๆค่ะมารับเอาเลยนะคะ ยายยินดียกให้ค่ะ จ้ะ แล้วก็ให้ยายนี่สุขภาพแข็งแรงจ้ะ ให้ลูกไปเล่นไปพ่อมวลๆจ้ะ คุณต้องดูให้ถึง3 นาทีนะคะ จ้ะมาค่ะกินข้าวต้มนะคะเด้อฝีมือลูกสาวยายจากข้าวต้มหมูสับนะคะ ถ้ามันเอื้อนสมัยตะกี้เฮาเอื้อนกันก็ว่าข้าวต้มหมูบะช่อค่ะ ข้าวต้มบ้านๆเฮาแต่อร่อยค่ะ เพราะว่าสับหมูแล้วเฮาก็ต้องไปโขลกไอ้นั่นนะคะ โขลกไอ้ กระเทียม เม็ดพริกจ้ะ ยายตักออกไปนี่คือเม็ดพริกเด้อค่ะเด้อโขลกกระเทียมพริกไทยจ้ะ ใส่กับหมูโขลกหมูอีกนะคะ แล้วก็ปรุงรสใส่ซอสปรุงรสใส่กับหมูโขลกกัน แล้วก็มา ปั้นเป็นลูกๆเหมือนลูกชิ้นจ้ะ ปั้นครึ่งนึงแล้วก็ละลายน้ำครึ่งนึงจ้ะ มันจะนัวจะหอมนะคะ ข้าวต้ม <coughs> ต้มนี่บ่ได้เอาข้าวสารต้มเด้อค่ะเด้อ เอาข้าวหุงสุกที่เหลือจ้ะ เฮาก็ต้มกินได้อีกเลยคือช่วงเช้าจะมักกินจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่พริกเลยอยากจางนิดนึงจ้ะ ก็เลยขอเติมน้ำปลานะคะ อย่าลืมนะคะ แกะดำ ยายติ๋วเอามาเขามาเอาโรคภัยไข้เจ็บน้ำยายติ๋วไปหลายๆเด้อให้ยายติ๋วได้สุขภาพแข็งแรงจ้ะ ยายยกให้หมดเลยนะ คุณเขามาหายายคุณมาขอยายเองนะคะ
ร้องเพลงลูกได้ร้องเพลง
ยายยกให้หมดเลยโรคภัยไข้เจ็บนะคะเคาะเข็นเล่นลองยังกะยกให้แกะดำเบิดเลยค่ะ
น้อยยางไม่ให้นะป้าจะ
ยายขอรับความดีสุขภาพแข็งแรง
หายา
แต่ว่าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาด้วยใจมาเลิฟมารักด้วยใจ ยายขอให้เจริญรุ่งเรืองจะไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
เสือให้ป้าดู เสือ
หากินไก่ขึ้นเกินเนาะค่ะเนาะจ้ะ บุญรักษาพระคุ้มครองคนที่เลิฟขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาชมจ้า แต่เฉพาะแกะดำโควิดยายก็ฝากไปด้วยนะ ให้ออกจากประเทศไทยไปด้วยจ้า ยกให้คุณหมดเลยนะคะ แกะดำขาฝากโควิด-19 ไปด้วยนะคะ เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลยค่ะ
เอาให้พี่
เดินเลาะไปบ้านใครก็เอาเก็บไปให้หมดเลยนะคะ คุณมีหน้าที่ทำความสะอาดค่ะ
นอนเอ็งแมงอยู่นะ
มาค่ะ
มานั่งเล่น มีกล้องเลย มีอยู่กินอะไร
อู้เผ็ด <laughs> พริกผัดเองนะคะ นี่ ลูกสาวจะผัดใส่กระปุกสิไว้ ผัดแห้งจ้ะ บ่มาแต่บ้านยายบ้านเดียว ไปบ้านแม่หวานก็ไปไล่จ้ะ ไล่เฮ็ดให้เบิดเลย แต่บ่มีผลหยังดอกจ้ะ บ่ซีเรียสบ่หยัง แต่ว่า เฮาก็ขอฝากไปได้แล้วมาดู ให้เราเอา10 ล้อมาขนเอาเลย ยายก็ฝากเรา เพราะว่าเราเป็นคนใจดี แกะดำเฉพาะแกะดำนะคะ คนไหนที่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นพี่เป็นน้องยายติ๋วขอให้ย่อๆยิงๆจ้ะ เงินไหลน่องทองไหลมาเลยค่ะ
เลือกตีแบบนี้
ทำอะไรก็ไม่ให้มีอุปสรรคนะคะ
เอารถเข้ามาบ้าน
คลิปนี้เฉพาะแกะดำนะคะ คนไหนเข้ามาดีกับยายติ๋วก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
อยากวาดให้ป้า
รุ่งเรือง ค้าขายขึ้นจ้ะ
ไม่ต้องระวัง
ไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้ะ
นี้ก็เป็น ในบ้านพวกนี้ ป้าเคยสอนในบ้าน
ยายติ๋วก็จะกินเบิดนี่เด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วแค่อยากมาฝากความถึงแกะดำจ้ะ จะใส่งานเราหนักนิดนึงเพราะว่าเรามาหาบ่อยจ้ะ
ไหนหมี
แล้วขนโรคขนไข้ขนโรควิวัฒน์ไปเลยจ้ะ ในตัวเราไปเบิดเลย โรคภัยไข้เจ็บยายติ๋วนี่ก็ยกให้แกะดำหมดเลยนะคะจ้ะยายติ๋วขอจบคลิปแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ที่เขามามอบให้ยายติ๋วจ้า บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะคนที่เลิฟขึ้นค่ะ